รีบด่วนๆเพื่อนๆสมาชิกกับ Toyota Revo Prerunner Cab 2.4e เกียร์ออโต้ปี 2019 มือเดียวป้ายแดง ยกสูงจากโรงงานสวยๆเลย ราคาลดกันไปเลยครับ 70,000 บาทครับผม โอ้โห จาก 400,000 กว่าๆนะเพื่อนๆ เอาไปที่ 399000 บาท คุณได้ Prerunner ตัว Revo คันนี้ไปขี่เลยครับ โอ้โห ไม่มีอีกแล้วครับ รถจอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆ ใครสนใจจองด่วนจอง 1,000 บาท นัดหมายรับรถเลย จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด ออกรถง่ายๆที่นี่ครับ ติดอะไรไม่ติดยังไงมาคุยกันก่อน จองด่วนๆครับ ห้ามพลาดกับราคานี้ ไม่มีอีกแล้วครับผมต้องบอกว่าไม่มีอีกแล้วครับ โอ้โห ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับเพื่อนๆ มาชมตัวจริงรับรองไม่ผิดหวัง ใครตามหาโตโยต้าคันนี้อยู่ Revo Prerunner เกียร์ออโต้นะฮะย้ำนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยๆ สีน้ำเงิน สวยมากครับ ยางเต็มๆ แม็กสวยๆเลยหล่อๆครับ มือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยๆครับ รีบด่วนใครสนใจโทรมาก่อนเลยครับ 088 584 5375 ครับ